ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ กำลังจะเดินไปรับเคสที่โรงเรียนค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อากาศหน้าหนาวเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น ทางไปเดินไปโรงเรียนของเคสนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีทางเดินสำหรับเด็กนะคะ เขาจะทำไว้สำหรับเด็กนักเรียนเอาไว้เดินไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเด็กๆที่นี่ส่วนมากจะเดินกันไปเองนะคะ โรงเรียนอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูค่ะ นี่ร้านตัดผมค่ะทุกคน <laughs> นี่ร้านตัดผม แบบเป็นแบบนี้ค่ะหน้าตา <laughs> เขาก็จะต้องมีทำนัดทำอะไรก่อนจะเข้ามาตัดเนาะ เปิ้ลพาเดินไปตรงทางเดินของเด็กนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทางเดินของเด็กนะคะนี่ รถก็จะต้องขับช้าๆนะคะ ตรงนี้ขับได้ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ บรรยากาศเป็นอย่างนี้โคตรแบบ 4 โมงเองนะคะเนี่ย จะ 4 โมงนะคะ อากาศครึ้มมากเลยค่ะ บรรยากาศหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หวึงหวึงงวยงวยยังไงไม่รู้ <laughs> ไปกันค่ะ Gasweg Kinder ทางเดินของเด็กอะไรเงี้ย น่ารักเนาะ ตอนปลายก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ ที่จะเดินไปโรงเรียนเดินของเคสนะคะ เหมือนที่เปิ้ลเคยบอกนะคะ เดินไปประมาณ 8 ถึง 10 นาทีนะคะ ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อากาศตอนนี้ 10 องศาค่ะทุกคน เย็นๆค่ะ แต่ว่าพอเดินไปแล้วมันก็เริ่มอุ่นขึ้น นู่นค่ะภูเขานะคะนี่หลังโรงเรียนเขาก็จะเป็นเขาเล็กๆ เป็นป่าเนาะไม่ใช่ภูเขาเป็นป่าเล็กๆนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มจะเป็นสีน้ำตาลอะไรเงี้ยในป่านะคะ นู่นค่ะเดินออกมาจากโรงเรียนแล้วมากับเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนไม่มารับก็จะเดินกลับกับเพื่อน สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กดอยนะคะ มากับใครคะ
มากับเพื่อนค่ะนู่นค่ะ
เหรอคะไปกลับบ้านกันมาถือกระเป๋าให้หนักไหม โอ้ยไม่ค่อยหนักนะเนี่ย โอ้แล้วทำไมไม่รูดซิปอะคะ เดินดีๆเดี๋ยวล้มไปเดินไป
มาเทเพื่อน
ว่าเทเพื่อนก่อนนะคะ ก็คือรอเพื่อนก่อนนะคะ ต้องรอไปลูกปะ
มาช่วย
โอ้
เพื่อนก็กลับบ้านเดี๋ยวแล้วค่ะ
นี่ค่ะใส่ผ้าไหนผ้ากันเปื้อนเป็นแบบไหนคะโอ้ยผ้าปิดปากเป็นไงคะ
นี้ถอดแล้วก็
นี่เปิ้ลทำที่คล้องให้นะคะ ที่คล้องคอนะคะ <laughs> ก็ดีใจนะได้ไปโรงเรียนใช่ไหมลูกดีใจไหมคะ ดีใจ <laughs> ดูดีจริงหรือว่าไม่ดีจริงนะคะ ไปค่ะเดินกลับบ้านค่ะ คุณผู้ชมคิดถึงน้องบอกว่าเมื่อไหร่น้องจะมาสักที
เล่นแบบ
ระวังรถนะคะ
ทั้งสองคนอ่ะเป็น เห็นเพื่อนหนู
ที่ไหน ตรงนี้เป็นทางม้าลายนะคะ
แม่
ให้เด็กเดินข้ามนะคะ
เขาอะค่ะ
ไปค่ะ ต้องมองยังไงก่อนคะ
แค่แล้วก็
มองซ้ายมองขวาไหม มาทางนี้ลูก ทางนี้ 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 ทางนี้
นั่นนะ
ไป เดินไปข้างหน้ามา
อัพจะตาม
<chuckles> โอ้ <chuckles> อะไรจะดีดขนาดนั้น อะไรจะดีดขนาดนั้น เนี่ยรั้วนี้เป็นโรงเรียนก่อนอนุบาลนะคะ เป็นโรงเรียนเขาเรียกว่า
อันนี้คือ kindergarten
Kindergarten เนาะ
เอาไว้ทำอะไร
เป็นโรงเรียนเตรียมอนุบาลอะไรประมาณนี้ค่ะ
โรงเรียนอนุบาล
เป็นโรงเรียนของเด็กอ่อนลูก เด็กน้อย
แบบ
ตั้งแต่2ขวบขึ้นไป
1 บวก 1ไม่รู้อะไรอย่างนี้เหรอ
เหมือนหนูตอนเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ระวังอย่าเดินแบบนั้นเดี๋ยวล้มค่ะ
ฮะ
ไปเพื่อนจะแซงแล้วบ๊ายบายเพื่อนยัง
ชื่อมาคือว่า
<chuckles>
แล้วคุยอะ
เอามา ซุยไปแล้ว
ยังไม่ ไปทาง
<chuckles> คนอะไรชื่อซุย
ซอย
<laughs> อันนี้เป็นทาง อ๋อ นั่นพี่กับน้องเขาเหรอลูก พี่เขามารับเหรอคะ
ที่ทำอะไร
คนนั้นเขาเป็นน่าจะเป็นคนพวกตุรกีพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหม มัสซูมาใช่ไหม
ค่ะ
อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไหนลองบอกหน่อยสิคะ
หนาวค่ะ
เย็นเลยเหรอคะ
เย็นมากเลยค่ะ
แล้วมีสร้อยคอเป็นแบบไหนไหนโชว์หน่อยสิคะ
เป็นแบบนี
เยอะไปหมดค่ะ
้
สร้อยคอค่ะ สร้อยคอแม่มดค่ะ โอ้ สร้อยคอแวมไพร์ค่ะ
นี่
<chuckles> ไปค่ะ โอ้ย เนี่ยต้องแต่งตัว ตอนเช้าต้องห่อมากกว่านี้ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งถุงมือค่ะ พอตอนเย็นนั้นก็ถอดออกนะคะ ดูบ้านหลังนี้น่ารักดี ไปไปไป นี่ค่ะ บ้านเด็กต่างๆก็จะมีที่กระโดด ทัมเบอรีนให้เด็กนะคะ
แล้วก็มี
ใช่ เราก็มีค่ะ ก็จะเล่นกันเฉพาะหน้าร้อนนู่นแหละค่ะ หน้านี้ไม่มีใครออกมาเล่นข้างนอกหรอกเนาะลูกเนาะ อยู่ในบ้านอุ่นๆ โอ้ย หาวนอนอะไรขนาดนั้น <chuckles> อะไรจะหาวเบอร์นั้น <chuckles> กลับไปบ้านจะกินอะไรคะ กุ้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ค่ะ
หมูทอด
หมูทอดเอาแบบกรอบๆค่ะ
อ่ะ เลือกอีก อะไรอีก ไก่ทอดแบบเมื่อวานหรือว่าหมูทอด
เอาหมูทอดกรอบๆสอง
เอาหมูทอดกรอบๆนะคะ
แล้วก็
แล้วก็อะไรคะ
เฟรนช์ฟรายกรอบๆเมื่อวานได้ไหมคะ
อ๋อ หมูทอดกับเฟรนช์ฟรายเหรอ หรือว่าจะเอาไก่ทอดกับเฟรนช์ฟราย
เอาไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายดีกว่ากรอบๆเหมือนเมื่อวานนะเฟรนช์ฟรายอ่ะ
โอเค แต่ว่าต้องรอนานนะ หรือจะรอไหวไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อ ไม่หิวเหรอ ที่โรงเรียนแจกอะไรกินวันเนี้ย
ตอนนี้แจกซุปเฟ่แล้วก็ ก็มีของว่างด้วย
กินซุปแล้วก็มีของว่างนิดหน่อยนะคะ ก็คือลืมอัปเดตนะคะทุกคน เคสไปตรวจมาแล้วนะคะ ผลก็คือไม่เป็นนะคะ โคโรนาโควิดเนี่ย ทุกคนเด็กในห้องทุกคนไม่เป็นเลยนะคะ
วันนี้ อีดีเขาเซเขาเอาอาหารไปได้แต่ต้องอัพกันแล้วก็ถอดแมสได้
ต้อง Abstand
นะ
ก็คือว่าต้องรักษาระยะห่างนะคะ เว้นระยะห่าง
ต้องกินอาหาร อีดีเขา
In die Pause
ได้ค่ะ
ในเวลาเบรกนะคะ
เดี๋ยว ลาพักเบรก
แต่ว่าไม่ไปห้องอาหารแล้วใช่ไหม
ไม่ไป
ห้ามไปแล้วใช่ไหมคะ
ห้องอาหาร
โรงอาหารไม่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ห้องอาหารเลย
<laughs> ลูกงงโรงอาหาร
ไม่เรากินในห้องเรียนเป็นประจำ
อ๋อเขาให้กินในห้องเรียนแล้วก็มีคนเอาอาหารมาให้เหรอคะ ใช่เพื่อนป๊าป๊าไหม
ไม่ ให้เราเอามาเอง
อ๋อแล้วหนูกินอะไรคะวันนี้ ดูต้นไม้เนี่ยค่ะเขาห่อน่ารักมากเลยเขาม้วนน้องไว้ <laughs> เขาเอาม้วนม้วนพันๆน้องไว้เนี่ย
ทำไมอะคะ
ไม่ให้มันบานออกไงลูก
บานแล้วก็เวลาคนเดินมาตรงนี้แล้วก็จะได้ไม่ต้องแทงตาใช่ไหม
ใช่จะไม่แทงตาไม่รกรุงรัง
แต่แทงคนอื่น ตรงนี้อะค่ะ
ใช่ดูต้นแอปเปิลค่ะเหลือแต่ซากเนี่ย
ใช่
โอ้สีสันเริ่มเงียบหายไปแล้วเนาะเริ่มมืดมัวพระอาทิตย์ตกดิน4
หน้านี้
โมงเย็น4 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตกดินแล้วโอ้น่ารักสวนตรง
แล้ววันไหนจะได้กลับเดี๋ยวอะ
พรุ่งนี้ค่ะเลิกบ่าย 2วันศุกร์นะคะเลิกบ่าย 2ลูก
แล้วนะจากแล้วก็พายพาไป
ค่ะไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ
แต่หนูไม่อยากกลับบ้านตอน
ถึงบ้านแล้วไปขึ้นบ้านค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ไป
เดี๋ยว
ค่ะ
ไปค่ะขึ้นมาเลย กลัวเลยค่ะ
ไปค่ะ
หนูขึ้นไปก่อนนะมาจะถ่ายข้างหลังหนู โอ้ ชอบนะคะจริงๆแล้ว
ใครเอาหน้า
วางไว้ ของป้า
ฮะ
ไปขึ้นไปค่ะ ไปค่ะขึ้นมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศ4 โมงเย็นนะคะ4 โมง 10 นาที บ้านมืดต้องเปิดไฟแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะก็ก่อไฟนะคะ ฐานฟืนเปิ้ลต่างๆนะคะก่อไฟให้ความอบอุ่นนะคะรอเคสนะคะเข้ามาบ้านใจอุ่นๆนะคะเปิ้ลจะพามาดูตู้เย็นเปิ้ลนะคะ ตู้เย็นเปิ้ลอยู่ด้านนอกค่ะตอนนี้ค่ะทุกคนก็คือว่าเปิ้ลจะตั้งพวกหม้อต้มเห็ดแกงเห็ดหม้อต้มแล้วก็ผักแล้วก็เครื่องดื่มของเปิ้ลนะคะไว้นอกบ้านนะคะเพราะว่านอกบ้านอากาศมันเย็นค่ะทุกคนบางทีก็ติดลบนะคะบางทีก็1 องศา0 องศาคืออากาศมันเย็นเหมือนตู้เย็นนะคะเปิ้ลก็จะได้ให้ถ้ามีผักมีอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะหาที่ตั้งนะคะตั้งวางไว้ข้างนอกบ้านนะคะนี่ค่ะบรรยากาศด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ครึ้มนะคะ4 โมงนะคะเนี่ย ต้นดอกไม้เปิ้ลไปหมดแล้วค่ะนี่ค่ะไม่รอดค่ะ พระอาทิตย์ไม่เห็นเลยนะคะทุกคนไม่ต้องเห็นพระอาทิตย์กันเลยนะคะครึ้มอย่างนี้ทั้งวันนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมอาหารให้เคสกินนะคะเขาอยากจะกินเป็น อบ เนี่ยค่ะเป็นเปิดตู้อบให้เคสก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะอบเป็นอะไรนะเฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็ไก่ให้เขากินนะคะ นี่ค่ะเฟรนช์ฟรายก็คือแช่แข็งไว้นะคะ มาถึงก็ อบเลยนะคะ เพราะว่าถามเขาแล้วเขาก็อยากกินอันนี้เนาะ จริงๆจริงๆทำอย่างอื่นไว้รอก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ก็คืออยากกินเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นไก่ทอดนะคะ ไก่คล้ายๆไก่ของ KFC อะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะอบนะคะ แล้วก็ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ก็จะได้กินแล้วค่ะ เตรียมอาหารให้เคสเสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลก็เข้าห้องค่ะ เข้ามานะคะ ไฟติดดีแล้วค่ะ ไฟเริ่มพลุ่งพล่านแล้วค่ะ อุ่นสบายมากเลยนะคะ ก็มานั่งอ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือเตรียมสอบของเปิ้ลนะคะ นี่ค่ะ อ่านหนังสือชมวิวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปิดไฟอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็พออาหารเคสเสร็จก็เอาอาหารให้เคสนะคะ แล้วก็เตรียมอาบน้ำให้ลูก ลูกกินข้าวเสร็จอาบน้ำให้ลูกเสร็จก็ส่งลูกเข้านอนทุ่มครึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ อยู่เงียบๆ สามีเปิ้ลเข้างานบ่ายนะคะ วันนี้เปิ้ลก็เลยอยู่บ้านช่วงเย็นกับลูก2คนนะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ สงบสงบเงียบๆแบบนี้ค่ะ มาดูอาหารเย็นของเปิ้ลนะคะ ตอนแรกเปิ้ลว่าจะไม่กินนะคะ แต่ว่า กลัวมันจะหิวนะคะกลางคืนนี่ค่ะ แกงเห็ดค่ะทุกคน ผุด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 เลยค่ะ หม้อนี่เท่ากับ <laughs> กินทั้งหมู่บ้านนะ หม้อใหญ่มากดูมือเปิ้ล นี่คือแกงเห็ดหนึ่งหม้อของเปิ้ลกินได้หลายวันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนตักใส่ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารเย็นของเปิ้ลนะคะ แกงเห็ดค่ะ เปิ้ลจะใส่เห็ดที่ไปหาเองนะคะ เป็นเห็ดผึ้งเก่าลักนะคะ นี่ค่ะ เป็นดอกๆอย่างนี้เลยค่ะ มันจะได้กลิ่นสาบ อู้ดูควันออกร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ อู้แซ่บมากเลยค่ะ น้ำนัวมากเลยค่ะ น้ำดำปื้ดเลย แล้วก็ข้าวจานหนึ่งนะคะ จานเล็กๆ แล้วก็นั่งดูว่านู่นนั่นนี่ไปค่ะ นู่นชมวิวค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะทุกวันค่ะ เดี๋ยวลูกก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวอาหารเขาเสร็จเขาก็จะกินเหมือนกันนะคะ เปิ้ลกินก่อนนะคะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเคสนะคะ ไก่ทอด <laughs> ไก่ทอดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายอบนะคะ กินกับน้ำจิ้มไก่นะคะ พร้อมแล้วค่ะ อาหารมื้อเย็นของเคสนะคะ นู่นของเปิ้ลค่ะ ยังไม่ได้กินค่ะ รอของลูกเสร็จนะคะ ตอนแรกว่าจะกินนะคะ เคสอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวค่ะ มาแล้วค่ะ อร่อยไหมคะ ไหนลองบอกสิคะ
ยังไม่ได้ชิม
<laughs> ยังไม่ได้ชิมวันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะ
ใช้มือหรือว่าใช้ส้อม
ใช้อะไรก็ได้ลูก
หนูใช้ส้อมค่ะ
หลังเลิกเรียนนะคะ กินเฟรนช์ฟราย ฟังเสียงสิกรอบไหมคะ
อร่อยค่ะ
ดีไหมคะ มืดแล้วค่ะทุกคน สี่โมงสี่สามสิบห้า
ดีค่ะ กินอีกเดี๋ยว
ไหนลอง ชิมไก่กับน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมดูได้ไหมคะ
ค่ะ แป๊บนึงค่ะ
โอ้ยกรอบจริงๆเลยเนาะ เฟรนช์ฟรายทำเองค่ะ ซื้อมาแช่แข็งไว้
ก็เผ็ดด้วยค่ะ
เผ็ดอร่อยไหมคะ
เผ็ดอร่อยค่ะ
เรามาชิมไก่กรอบกันนะ โอ้ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
เรื่อง acting
มันเหมือนสีเมื่อวานอะค่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยมากหนูชอบสีแบบนี้มากกว่าด้วย
เคี้ยวหุบปากด้วยนะคะ มีคนรอชมอยู่ โอเคค่ะ เสร็จแล้ววางแล้วก็ปิดคลิปให้มาม่าก่อน อีกคำหนึ่งค่ะ เคี้ยวให้หมดปากก่อนค่ะ โอ้ อดจะไม่ไหวเติมไปอีกหนึ่งคำ
แป๊บนึงวางไว้อย่างนี้นะครับ
โอเคค่ะ ปิดคลิปให้มาม่าหน่อยค่ะ โอ้ต้องยืน
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ บ๊ายบายค่ะทุกคน คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เคสกินข้าวนะคะ แล้วเปิ้ลก็จะกินเหมือนกันนะคะ มีแต่คนบอกว่าอยากเจอน้องเคสเลย ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ